นายวีระนันท์ หวดศรี
เห็น
นายวีรพล จิตสำลิด
เห็นชอบครับ ครับ
523นายวีระ527นายวุฒิ528นายวุฒิพันธ์นายสรันทิมสุวรรณ
เห็นชอบครับ
นางสาวศรีโสภาโอดคำลือ
เห็นด้วยค่ะ เห็นชอบค่ะ ขอโทษค่ะ
535นายศักดิ์ชัยธนบุญชัยศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง
งดออกเสียงครับ
นายศักดินัยนุ่มหนู
เห็นชอบครับ
540 543พลตำรวจโทสานิต546นายศิรสิทธิ์สงนุ้ย
ชอบค่ะ
548นาง49นายสิริโรจน์ธนิกุล
เห็นชอบครับ
ธีรดุล
เห็นชอบครับ
500จันทร์572ศาสตราจารย์พิเศษสมจาตุศรีพิทักษ์
งดออกเสียง
579นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์
เห็นชอบครับ
587นายสมพล713นายอมรนินเปรม
ไม่เห็นชอบครับ
ก็ตรงด้านข้างฝั่งขวามือนะคะเรามีกระดาษสวนะคะได้เคารพเสียงของประชาชนหนูถามตรงนี้หน่อยมีใคร ในนี่มีใครแสดงความคิดเห็นก็ค่ะ
โอเคช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
ในเรื่องที่เราได้พอจบไปตะกี้อยากแสดงความรู้สึกอะไรไหมคะหลังจากการดูจบ กับการประชุมสภาครั้งปีใหม่ได้เลยนะคะ มีใครสนใจหรือเปล่า ขอไปแค่ไหน
ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนมาก แล้วคุณเนี่ยจะถ่วงความเจริญของประเทศเราไปขนาดไหนคะ ประเทศเราเนี่ยมันควรจะเดินหน้า มันควรจะมีนายก มันควรจะผ่านในวันนี้วันเดียว มันไม่มีเวลาแล้ว เราเสียเวลาไปกับประยุทธ์9 ปีอะค่ะพี่น้อง เราอยากจะบอกกับพี่น้องที่ออกมาเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภานะคะ ช่วยกันส่งเสียงหรือว่าแฮชแท็กเนี่ย เราต้องออกมาพูดกันเสียงดังๆ ออกมาช่วยกันนะคะช่วยกันว่าเราอะประเทศเราต้องเดินไป เพราะนายกของเราต้องเป็นพิธาริมเจริญรัตน์เท่านั้นนะคะ เพราะเขาทั้งมีน้ำท่วม ต่อไปก็จะฝนแล้ อย่างเงี้ย แล้วเนี่ยต่อไปก็จะมี PM 2.5